อืม
มิน่ามันถึงถึงเกิดวงจรเรื่องของเอ่อธุรกิจสีเทาๆมันถึงได้เติบโตนะฮะอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัยอ่ะอย่างวันนี้ก็เห็นมีศิลปินนักร้องชื่อดัง ออกมาบอกว่าเนี่ยเอ่อเขาเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องไปเป็น marketing ให้กับหวยออนไลน์เอ่อค่ายหนึ่ง
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาต้องช่วยตัวเองอ่ะไม่มีใครมาช่วยเขาอ่ะเขาก็ได้ส่วนแบ่งจากการที่หวยขายออนไลน์ได้เขาก็ได้ใบละห้าบาทห้าบาทแล้วมีบางคนเนี่ยก็ไปเป็นเหมือนกับว่าเป็นคนเชียร์แขกให้กับเว็บการพนันเถื่อน
ครับ อืม
แลกกับรายได้เดือนหนึ่งสองสามหมื่นบาท เพราะไม่งั้นเขาก็อดตายเนี่ยเนี่ยไงคือชีวิตจริงมันต้องทุกคนต้องตะเกียกตะกาย
ครับ
ถามว่ารู้ไหมกับการที่ไปไปเป็นคนเชียร์ให้คนเข้ามาเล่นเว็บพนันรู้แต่ว่าแล้วไงอ่ะถ้าเขาไม่ทำเขาจะเอาอะไรกินน่ะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดกฎหมายแต่เขาไม่มีที่ยืนในในการที่จะทำมาหากินที่ถูกกฎหมายเมื่อโอกาสมาเขาก็ต้องรีบหยิบฉวยไขว่คว้าเพราะเขายังมีลูกเมียที่จะต้องดูแลอีกอย่างเงี้ยเนี่ยมันคือความจริงที่กำลังเกิดขึ้น
อืม ครับ
เอออย่างวันนี้อาจารย์อารักษ์ก็มีมีเรื่องราวของเนี่ยไอไอไอ call center ป้าป้าบอมันถึงผุดกันเป็นดอกเห็ดไง
อืม ครับใช่ครับใช่
เออ มัน มันเป็นช่องทางทำมาหากินที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงชีวิตโดยที่ไม่สนใจว่าสิ่งที่ทำเนี่ยบางทีมันไปเบียดเบียนคนอื่นไปต้มตุ๋นไปหลอกลวงให้คนเนี่ยมามาเสียหาย
อืม
เนี่ยก็คือ เอ่อการรู้รักษาตัวรอดเพราะว่าไม่ไม่มีใครมาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเขาเออตรงเนี้ย
ถึงถึงดีใจที่อาจารย์อารักษ์พูดว่าอะไรนะสภาสภาพัฒน์เขาอะไรนะจะลุกขึ้นมาตั้งโต๊ะคุยกันอะไรเงี้ยฮะ
ครับ เออมันช้า
ใช่ครับสัปดาห์หน้าครับ
อ่าอย่างเงี้ยก็เอาอ่ะยังไงมาคุยช้ายังดีอยู่ไม่คุยนะ
ครับสัปดาห์หน้า
อื
<chuckles> ครับ
ม
อืม
ขอให้คุยแล้วก็ขอให้ออกมาเป็นมาตรการจริงจังนะแล้วก็
ครับ
อ่าฮะ
อืม
อาจารย์อารักษ์ช่วยโทรไปบอกเขาหน่อยได้ไหมว่า
ครับ
อืม
อย่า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 เผลอพูดคำว่า moral hazard ออกมาอีกนะ
อืม
<laughs> อุดปากธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ อ่าฮะ
เออใครใครพูดคำนี้ตบปากไล่ออกจากห้องไปเลยเพราะว่าไอ้ที่นั่งอยู่ในห้องประชุมมันจะซวยหมด
นะ ครับ ครับ ครับ
เออ
มันจะไม่กล้าคิดต่อเอา
อืม ถูกถูก
<laughs> ใช่ใช่ใช่ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ไปเป็นใหญ่ที่แบงก์ชาติก็เคยเป็นใหญ่อยู่สภาพัฒน์นะอาจารย์สุรชัยอาจารย์ลักษณ์ แล้วก็คือใช่ไหมฮะดรปรเมธีนะครับเคยเป็นอดีตเลขาสภาพัฒน์วันนี้ไปนั่งเป็นประธานแบงก์ชาติ
ใช่ครับใช่ครับ ครับใช่ฮะ อืม ประธานแบงก์ชาติครับ
อ่า เออก็ก็น่าจะ
วันนี้ก็มาเตือนเหมือนกันครับ <chuckles>
ใช่ไหมเออฮะ
อืม
ท่านออกมาเตือน
วันนี้ก็มาเตือนเหมือนกันว่ากระสุนกระสุนอ่าใช้ไปเยอะใกล้จะหมดแล้วอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
อืม
และท่านก็บอกว่าประมาณสักปีหกเจ็ดมั้งครับปีหกเจ็ดนะฮะอีกสองปีเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยคิดว่าหนี้สาธารณะต่อ
อืม
จี ดี พี มันจะเกือบเกือบทะลุเจ็ดสิบมันจะอยู่ประมาณหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ท่านก็บอกว่าพอถึงเวลาแล้วก็ก็ให้ให้รักษา ระเบียบวินัยตรงนี้เอาไว้ก็แล้วกันนะครับก็เตือนเตือนอยู่ว่ามันมีประเด็นอะไรที่จะต้องดำเนินการต่อนะแต่ท่านจะพูดถึงเรื่องคนซะส่วนใหญ่ครับเพราะว่าท่านก็กังวลว่าภายหลังจากนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะ
อืม ครับ อืม
เรื่องเกี่ยวกับโซเชียลเรื่องเกี่ยวกับสังคมต่างๆเนี่ยมันก็จะแตกแยกกันไปเราก็เห็นนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของความล้าหลังของเด็กในการเรียนเพราะช่วงสองปีเกือบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนดังนั้นการเรียนรู้ของเขาการเข้าสังคมของเขานู่นนี่ไปก็อาจจะต้อง
อือฮึ ครับ อืม อืม ครับใช่ อืม
ดูแลกันอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็เป็นห่วงเรื่องของธุรกิจหรืออะไรต่างๆที่จำเป็นจะต้องได้รับการส่งเสริมได้รับการฟื้นฟูครับเพื่อให้ทันกับ
ครับ อืม
โลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปหลายๆคนเริ่มมีการพูดถึงเรื่องปัญหาเขาเรียกว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับอาหารแล้วนะครับครับเพราะหลายๆประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ อาๆ Food Security อะฮะๆครับอืม
ครับ food security นะครับก็บอกว่าความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่พูดกันอย่างทั่วถึงเลย
อืมอืม
เขาบอกว่าที่อังกฤษเนี่ยเริ่มมีบางคนไม่ทานข้าวกลางวัน
โอ้
เพื่อจะเก็บเพื่อจะเก็บเงิน
ครับ
คือทานวันละสองมื้อครับครับทานวันละสองมื้อนะครับที่ญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกันเพราะว่าเขาต้องการที่จะเก็บเงินให้มันมีเงินตอนเกษียณเนี่ยมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับก็ฟังแล้วก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็มาตรการที่หลายๆประเทศ
ครับ อืม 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 อ๋อ ครับ
กีดกันการโทษฮะไม่ส่งออกนะครับเพื่อรักษา
อืม
supply ของอาหารการเกษตรเอาไว้ในประเทศเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็บอกปัจจุบันสัก
ครับ ใช่
สิบสี่ สิบห้า ประเทศละครับครับ
อืม
ประเทศเราคงไม่เห็นเรื่องนี้นะครับแล้วก็ประเทศเราน่าจะพลิกวิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสเพราะบ้านเราเนี่ยผลิตเกินเยอะครับนะครับข้าวเราเนี่ยถ้า
เพราะว่า เออ ครับ อืม
ถ้าทั้งโลกมีปัญหาแบบนี้คุณขายข้าวไม่ได้ราคาเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องทำอะไรกินละพี่
อืม ใช่
ครับไม่ต้องทำอะไรกินละประมงอย่างเงี้ยคุณขายไม่ได้เนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรกินละนะครับ
<chuckles> ๆอะฮะ เออ
ที่ที่ที่เป็นอยู่คือแล้ว จีดี
อืม
พี quarter หนึ่งเนี่ยมันก็ฟ้องนะครับว่า จี ดีพี ของเกษตรเนี่ยโตถึงสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
นะครับแต่มันจะโตจากไหนอันนี้สำคัญครับนะครับว่าห่วงโซ่ของเกษตรเนี่ยนะครับคนที่อยู่ภาคล่างๆคือคนที่ปลูกข้าวให้เราทานปลูกนู่นปลูกนี่ทำสวนทำไร่แทบไม่ได้อะไรเลยคนที่ได้เนี่ยมันคือ
อืม ครับ อืม อืม
upper ก็คือคนที่เป็น
อืม
distributor คนที่ไปซื้อมาแล้วก็เอาไปขายต่อโน่นนี่ไปอะไรไป
อือฮึ
รัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าหน้าที่สำคัญวันนี้จะต้องก่อต้องทำให้เกิดการถ่ายเทผลประโยชน์เขาบอกว่าเอาแบบไหนก็แบบอ้อยอ้อยและน้ำตาลมันมีมาตั้งชาติหนึ่งแล้วพี่นะครับคนปลูกอ้อย
อืม อืม ใช่ตั้งแต่ปีสองเจ็ด อะฮะ
ใช่ครับเอาไปทำน้ำตาลก็จะต้องได้รับ sharing
ครับ
ในส่วนของนี้จากโรงงานน้ำตาลมันก็มีกันอยู่ทำไมคุณไม่ apply เรื่องนี้เนี่ยเอามาให้มันเป็นผลประโยชน์ของเกษตรกรให้มันมากกว่านี้นะครับทำกันอยู่แค่ประกันราคานู่นนี่ไปแต่มันไม่มีมูลค่าเพิ่มคือมูลค่าเพิ่มเนี่ยเกษตรกรไม่ได้
อืม อืม ใช่ ใช่ ครับ อือฮึ อืม ครับ
นะครับคุณประกันไปถูกต้องแต่ถามว่าคนที่ขายข้าวผมก็ไม่เห็นโรงสีรายใหญ่ๆเขาจนเลยนี่ครับผมก็เห็นมีแต่รวยกับรวยอะครับนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อือฮึ
ก็แปลว่าจริงๆแล้วสินค้าของเราเนี่ยมันไม่ได้ไม่มี value มันมี value มากๆแต่ว่ามันมีการกดการรับซื้อราคาคือการรับซื้อราคาแบบไม่เป็นธรรม
อืม อืมอืม
ต่อภาค การผลิตของเราเนี่ยคือชาวนาชาวสวนชาวไร่ที่ทำให้เราทานเนี่ยนะครับแล้วก็
อืม
ไม่ได้มีการส่งเสริมครับให้ให้มันมีต้นทุนที่มันสามารถแข่งขันได้คือเอาว่าต้นทุนผมคิดว่ามันเป็นประเด็นแล้วล่ะตอนนี้มันเกิดการขาดแคลนทั่วโลกเนี่ยคุณไม่ฉวยโอกาสเนี่ยทำให้ราคาเราดีเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ต้องทำอะไรกินแล้วบ้านเราครับ
อืม ครับ